พอ ภัทรพลเผยทำอะไรหลังออกจากวงการ เรียกว่าเป็นพระเอกในตำนานไปแล้วสำหรับพอ ภัทรพล ศิลปาจารย์ ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีว่าพอมีผลงานในวงการบันเทิงมากมาย ทั้งการแสดงและรวมไปถึงเป็นพิธีกร ก่อนที่เจ้าตัวจะหันหลังให้งานในวงการบันเทิงไป ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจทุกประเด็นในรายการคุยแซ่บโชว์ พิธีกรถามว่าไม่ออกทีวีนานเท่าไหร่แล้ว พอบอกว่าล่าสุดครั้งแต่งงานน่าจะ 4-5 ปีแล้ว ตอนนั้นกำลังรุ่งในวงการบันเทิง ทำไมถึงหยุด พ่อบอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจอยู่วงการบันเทิงตลอดชีวิตอยู่แล้ว เป้าหมายของผมตั้งแต่เด็กคือ อยากเกษียณเร็ว วงการบันเทิงก็รายได้ดี แต่เข้าใจว่าถ้าอยากเกษียณเร็ว ต้องเก็บเงินได้มากกว่านั้น คิดไว้2อย่างธุรกิจส่วนตัวกับลงทุน นั่นเป็นที่มา เราเลยทำธุรกิจส่วนตัวคู่กันมาตลอด พอธุรกิจเริ่มใหญ่ มันเริ่มใช้เวลาเรามากขึ้น คงต้องเอาเวลาไปทุ่มธุรกิจเต็มตัวแล้ว เราคิดดีแล้วว่าอันนั้นมันใช้เวลาแต่คุ้ม แต่ก็เสี่ยงกังวลเหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่ทุ่มเทเต็มที่ มันไม่มีทางจะเกิดได้ พิธีกรถามว่ากลัวไหมว่าออกไปแล้วจะไม่สำเร็จ พ่อบอกว่าสารภาพว่ามีบ้าง มันเป็นตัวขับเคลื่อนเราต้องทำให้สำเร็จกว่าเดิม พิธีกรถามว่าออกจากวงการบันเทิงไป10 กว่าปีแล้ว จับธุรกิจอะไรบ้าง พ่อบอกว่าจริงๆแล้วก็หลายอย่างครับ เจ๊งก็เยอะที่อยู่ได้เป็นธุรกิจอาหารเสริมเกรดยา พิธีกรถามว่าหลายพันล้านไหม พ่อบอกว่าประมาณสักพันครับ พิธีกรถามว่าอยู่บ้านเฉยๆ เงินไหลเข้าบัญชีทุกวันไหม พ่อก็บอกว่าก็พอได้ มันมาจากเราทุ่มเท เรามีจำหน่ายทั่วโลกเวลามันต่างกัน มันเกิดการซื้อขายตลอดเวลา พิธีกรถามอีกว่ามาทำ YouTube พ่อบอกว่ามันเป็นธุรกิจเพื่อสังคม ที่เราอยากทำมานานแล้ว ที่เราอยากเกษียณเร็ว เราอยากทำอะไรบางอย่างให้กับสังคม ปัญหาเรื่องความรู้ด้านการเงินของประเทศไทย ผมว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่มาก ตอนเด็กเรามีปัญหาด้านการเงินเหมือนกันเลย รู้สึกว่าถ้ามีคนมาบอกเราเหมือนเป็นทางลัด มันจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตคน พิธีกรถามว่าธุรกิจอะไรที่เจ๊ง พ่อบอกว่ารายการทีวี event organizer คลินิก ฟิตเนส สปา อีกเยอะเลย ล้มเหลวมากกว่าสำเร็จ อยากจะบอกว่าคุณไม่ต้องสำเร็จทุกครั้ง บางทีสำเร็จแค่ครั้งเดียวก็ชดเชยความล้มเหลวเป็น10เป็นร้อยครั้งของคุณได้ รวมๆสักประมาณ8หลัก เราจะเก่งขึ้นตอนเราพลาดตอนเราล้ม พิธีกรถามว่าโดนโกงด้วย พอบอกว่ามีครับ เราไปเป็นหุ้นส่วนเปิดคลินิกกับฟิตเนส เขาก็ฟ้อง partner ตอนนั้นเครียดเราไม่เคยขึ้นศาล แต่ถือเป็นข้อดีถือว่าเรียนกฎหมายเพิ่มไม่โกรธนะ ขณะที่มีคดีกัน เรายังส่งลูกค้าให้เขา เขาเป็นคนเก่ง แต่บางเรื่องเขาทำไม่ถูก พิธีกรถามว่าตอนเด็กๆมีปัญหาเรื่องเงินเหรอ พ่อบอกว่าตอนนั้นปี 40 ต้มยำกุ้ง ผมว่าทุกคนลำบากที่บ้านมีหนี้จำนวนมาก ทรัพย์สินไปติดที่ธนาคาร เรารู้สึกว่าถ้าเรามีตังค์จะช่วยพ่อแม่ได้ มันเหมือนเป็นปมอย่างหนึ่ง เราโชคดีเริ่มทำงานหาเงินตั้งแต่มหาลัย ได้รายได้ก็ผ่อนแบงก์จ่ายหนี้ทำอยู่หลายปี ทุกอย่างประหยัดได้ก็ประหยัดหมด ขอขอบคุณข้อมูลจาก socialnewupdate.com ขอบคุณค่ะ